การถ่ายภาพเป็นงานศิลปะ เป็นของดีมีประโยชน์ ขออย่าได้ถ่ายภาพกันเพื่อความสนุกสนาน หรือความสวยงามเท่านั้น จงใช้ภาพให้เกิดคุณค่าแก่สังคม ให้ประโยชน์แก่ส่วนรวม งานศิลปะจะได้ช่วยพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าได้อีกแรงหนึ่ง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะกรรมการบริหารสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลย เราไปพูดคุยกับคุณอากันต่อดีกว่านะครับเด็กๆ
ในช่วงปลายรัชกาลที่ พระสุขภาพไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเนี่ยได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ประทับอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหินนะครับแล้วก็จะมีภาพที่เราจะเห็นคุ้นตาอยู่ก็คือภาพ สุนัขทรงเลี้ยง อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพคุณทองแดงซึ่งมีตั้งแต่ตอนที่คุณทองแดงเกิดใหม่ๆนะครับแล้วก็ไล่เวลาไปจนกระทั่งถึงโตขึ้นมาแล้วก็มีครอบครัวนะครับภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพักผ่อนแล้วก็อยู่กับ ธรรมชาติที่ วังไกลกังวลหัวหินซึ่งจะเป็นภาพที่เล่าให้เราเห็นถึงชีวิตประจำวันของพระองค์ท่าน แล้วก็อันนี้ก็มีแม่มะลิซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของคุณทองแดงที่ดูแลคุณทองแดงมาตั้งแต่เกิด
อาจารย์คะ อาจารย์ชอบภาพไหนมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วคุณอาชอบภาพในเล่มนี้ ทั้งหมดเลยนะครับแต่ภาพที่ประทับใจจริงๆที่สุดเนี่ยก็คือภาพนี้ ถึงได้เลือกมาเป็นหน้าปกเพราะว่าภาพนี้บอกอะไรเราหลายๆอย่างนะครับเป็นภาพในแนวศิลปะซึ่งดูแล้ว น่าประทับใจเพราะว่าภาพของพระองค์ท่านเองซึ่งใครๆดูปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเป็นภาพของพระองค์ท่าน
ก็ผมชอบภาพที่เป็นเงาตรง หน้าปกของหนังสือรวมภาพถ่ายของท่านนะครับ เพราะว่าภาพนั้นเนี่ยครับคือถ้าดูแล้วเนี่ยครับจะมีความเป็นศิลปะมากเลยครับ
อย่างที่คุณอาเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าพระองค์ท่านก็จะทรงถ่ายภาพต่างจังหวัดเป็นส่วนมากซึ่งเล่าให้เราเห็นว่าพระองค์ท่านทรงดูแลแล้วก็ห่วงใยประชาชนพระองค์ท่านทรงนำภาพถ่ายเหล่านั้นเนี่ยมาวางแผนในการที่จะกลับไปช่วยเหลือประชาชนของท่าน ส่วนในตอนท้ายของเล่มนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เล่าถึงเรื่องราวในช่วงปลายรัชกาลอย่างที่ได้เล่าแล้วว่า ขณะที่พระชนมายุสูงขึ้น พระวรกายไม่แข็งแรงเท่าเดิมพระองค์ท่านใช้เวลาจำนวนมากไปประทับอยู่ที่หัวหินนะครับช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่ายที่เล่าเรื่องถึงบรรยากาศสิ่งแวดล้อมพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของ สุนัขทรงเลี้ยงเรื่องของสิงสาราสัตว์ต่างๆซึ่งทำให้เราเห็นว่า ภาพเหล่านี้มีภาพอะไรบ้างนะครับ
เห็นไหมครับเด็กๆ ว่าภาพถ่ายของพระองค์ท่านนั้นทรงสื่อความหมายออกมาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านได้ฝากไว้สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพมีครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วเนี่ยก็มีคณะกรรมการของสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่น อาวุโส ได้ไปเข้าเฝ้าแล้วก็ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทว่า ภาพถ่ายเนี่ยเป็นงานศิลปะเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็ขอให้ทุกๆคนที่รักการถ่ายภาพเนี่ยอย่าได้เพียงแค่ถ่ายภาพเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นแต่ขอให้ได้นำภาพถ่ายเนี่ยมาสร้างสรรค์ประโยชน์ให้สังคมด้วยหนูๆเองก็ตามนะครับถ้าวันหลังเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็คงจะได้ถ่ายภาพเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีโทรศัพท์ถ่ายภาพเล่นได้แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยถ่ายภาพเพื่อความสุขของเราเองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าควรจะต้องนำเอาภาพถ่ายเนี่ยมาช่วยสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคมด้วย
คุณอาครับคุณอาช่วยเล่าเกี่ยวกับ นิทรรศการที่เคยจัดมาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับก็นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ ที่จัดไปเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 2560 เนี่ยก็จะเป็นนิทรรศการที่รวบรวมภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเราซึ่งรวบรวมอย่างที่เล่าแล้วก็คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในช่วงเวลาต่างๆจำนวนกว่า 100 ภาพแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครที่เนี่ยครับที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็ มีประชาชนคนไทยมาดูจำนวนมากมายแล้วก็ได้รวบรวมทำเป็นหนังสือเล่มนี้ออกมา
แม่หนูอาจารย์ค่ะแล้วอาจารย์เนี่ยค่ะได้รวบรวมภาพถ่ายออกมาจากไหนบ้างคะถึงได้เป็นหนังสือเล่มนี้
ครับภาพถ่ายทั้งหมดนี้ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก กองงานช่างภาพส่วนพระองค์สำนักพระราชวัง ซึ่งได้ทำการคัดเลือกมาให้ส่วนหนึ่งเพื่อนำมาจัดแสดงนิทรรศการในคราวนี้
อืม
แปลว่ารูปภาพทั้งหมดที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็คือตอนนั้นก็ได้มาทำการจัดนิทรรศการทุกรูปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืพวกเราก็ขอขอบคุณคุณอานะครับที่คุณอาได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในเล่มนี้ให้พวกเราฟังนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ครับยินดีอย่างยิ่งครับ
วันนี้หนูมาที่สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ แล้วหนูก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ หนูได้เห็นทุกภาพเลยที่ในหลวงท่านได้ทรงถ่ายเอาไว้ ความรู้ที่หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพอะค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพอยู่แล้ว หนูก็จะเอาการถ่ายภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแรงบันดาลใจในการถ่ายภาพต่อไปค่ะ
การถ่ายภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 หนูจะไปบอกต่อให้ แม่ฟังค่ะ เพราะว่าแม่ก็ชอบถ่ายรูปถ่ายนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปหมดเลยค่ะ หนูจะไปบอกแม่ว่าถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายแค่เพื่อความสนุกแต่ถ่ายเพื่อให้มี ความสุขค่ะ
การถ่ายภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีหลายแนวทั้งคน สัตว์ สิ่งของหรือธรรมชาติ และถ่ายภาพอื่นๆอีกมากมาย ผมจะไปนำไปสานต่อโดยที่ผมจะไปบอกคุณพ่อเพราะคุณพ่อก็ทำงานด้านการถ่ายภาพเหมือนกัน ซึ่งจะไปบอกว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเนี่ยไม่ได้ถ่ายภาพเพื่อความสนุกแต่ถ่ายภาพเพื่อให้สื่อถึงการเรียนรู้และประโยชน์ครับ
ก็ได้เห็นหลายอย่างเลยครับเหมือนเราได้เห็นเรื่องราวที่อยู่ในภาพเนี่ยครับเพราะว่าพอเห็นภาพถ่ายของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยครับ บางภาพก็เห็นเป็นการทรงงานของท่านการทำอะไรที่ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความหมายที่แฝงอยู่ในภาพอะครับผมเอาไปสานต่อให้คุณพ่อของผมได้ครับผมก็จะเอาเรื่องนี้นะครับไปบอกท่านว่าในภาพแต่ละภาพเนี่ยครับเราที่เป็นคนถ่ายเนี่ยครับก็ควรรู้ความหมายของภาพนั้นเหมือนกันครับ
การถ่ายภาพถือเป็นแขนงทางศิลปะอย่างหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ความสนพระราชฤทัยมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์พระองค์ท่านทรงศึกษาวิธีการถ่ายภาพด้วยพระองค์เอง รวมถึงทรงค้นหาเทคนิคใหม่ๆ มาใช้ในการถ่ายภาพอยู่เสมอ ซึ่งภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เหล่านั้น แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน และแสดงให้เห็นถึงความหมายต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เหล่านั้น เพราะภาพของพระองค์ไม่ได้ถ่ายเพื่อเป็นศิลปะอย่างเดียว แต่ยังคงคุณค่าทางวิชาการ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ และนำความสุขมาสู่ประชาชนชาวไทยทุกคน